เข้ากลุ่มปิดแบบไม่คิดอะไรค่ะดีครับผมเป็นแม่ซื้อถาวรบริหารจัดการดีมากค่ะชื่นชมคือมันเหมือนเราเอาปัญหาที่เราเคยเจอไงพี่แล้วก็เราก็มานั่งล้อมวงคุยกันแล้วก็เราจะแก้ไขยังไงดีอย่างแอดมินเนี่ยครับอย่างแอดมินกลุ่มปิดเนี่ยผมรู้แล้วปัญหามันคือการเข้าช้าแล้วก็ปัญหา คือในช่วงแรกๆมันมีปัญหาอยู่เพราะว่าแอดมินมันไม่พอแต่ว่าตอนนี้ผมมีแอดมินถึง6คน6คนที่ช่วยกัน ผมก็เลยรู้สึกว่า เราน่าจะที่จะรองรับได้เยอะแล้วก็แอดมินเนี่ยทำงานกัน24 ชั่วโมงแต่ถ้าคุณอยากเข้าไวที่สุดให้คุณซื้อกลางคืนเพราะว่าแอดมินผมมันไม่นอนเลยสักคนเดียว <laughs> ถ้ากลางวันตั้งแต่9โมงยันเอา9โมงยันบ่ายอ่ะไม่มีน้อยคนที่ตอบเพราะอะไรแอดมินมันหลับ <laughs> ทั้งโชว์คือใหม่แบบใหม่หมดเลยจริงๆคือแบบทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆหมดเลยคือทุกคนรู้ไหมว่าที่พวกเราทำงานกันทุกวันเนี้ย อีกส่วนหนึ่งอ่ะเราก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็ทำอยู่นะอย่างเช่นพวกนั้นไปเล่นลิเกใช่ไหมพวกนั้นเล่นลิเกทุกคนไปเล่นลิเกแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยเสื้อผ้าหรือว่าคนที่ตัดชุดคนที่เย็บชุดคือตอนนี้เขาก็ทำงานกันอยู่เพื่อให้ออกมางานไหว้ครูให้ดีที่สุดอ่ะ จริง ผู้สาวนะฮะเป็นผู้สาวหน้าจอใช่คือตอนเนี้ย แม่เขายังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมที่อื่นอ่ะ คนซื้อกลุ่มปิดเป็นหมื่นเลยแต่ทำไมพอถึงเวลาบ้านบารมีเนี่ยเป็นงานไหว้ครูของเราเองอ่ะทำไมคนซื้อกลุ่มปิดยังไม่ถึงหมื่นเลยมีใครยังไม่ซื้อมีใครยังไม่ได้ซื้อบ้างไหมครับไหนช่วยบอกหน่อยมีใครที่ยังไม่ได้ซื้อบ้างปะ คุณพิสมัยเขาสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเวลางานบ้านเราเองทำไมไม่ซื้อกัน ไปซื้อเลยครับคุณป้าไปคุณตั้มไปซื้อเลยครับไปซื้อเลยครับ ไปซื้อเลยเชื่อผมซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลยซื้อเลย จริงๆแล้วคือแล้วจะบอกว่าถ้ามาซื้อวันงานอ่ะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ผมบอกคือจะบอกว่ามันวันสุดท้ายนั่นคือวันที่18นะครับวันที่18 18 18 19เนี่ยจะเป็นวัน2วันสุดท้ายที่จะขายกลุ่มปิด20เราไม่ขายแล้วนะครับผม บอกทุกคนไว้ก่อนนะถ้าใครยังไม่ซื้อไปรีบไปซื้อนะครับผม ตอนนี้ทั้งหมดนะครับตอนนี้ทั้งหมด กี่คนอะดูยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ทั้งหมดนะครับ จะ 8,000 ละเอาให้ถึงหมื่นนะทุกคนวันนี้ขอให้ถึงหมื่น ไว้ให้ถึงหมื่น ซื้อแล้วค่ะซื้อขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันนะครับขอบคุณนะครับ Donate ค่าชุดให้แล้ว1ใบเถาขอบคุณครับขอบคุณพี่มารีนะครับที่ donate ค่าชุดให้แล้ว1ใบเถานะครับขอบคุณนะครับอ่ะ เรื่องกลุ่มปิดจบไปนะทุกคนเรื่องกลุ่มปิดจบไปก็คือนะพอคุณเนี่ยตอนนี้มีคนเริ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทุกคนเข้าไปทักทายเหมือนทุกคนต้องรีบเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน ต้องรีบเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านบารมีนะครับไปนะต้องรีบเข้าไปแล้วนะทุกคน การันตีได้เลยว่า2-3 วันนี้คือวุ่นแน่นอนทุกคนจะแบบ ทุกคนจะใจร้อนแน่นอนอ่ะเพราะว่า วันนี้แล้ววันนี้เป็นวันว่าง แอดมินไม่มีงาน เพราะว่าแอดมินก็เป็นคนที่ไปงานกับพวกเรานี่แหละ วันนี้วันว่างแอดมินไม่มีงานทุกคนต้องซื้อวันนี้และทุกคนจะได้เข้าตลอดเวลาจริงเชื่อผม อ่ะ เรามาคุยกันเรื่องต่อไปนะครับ ซื้อที่หน้าเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวทักแชทไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมาได้เลยครับ FC ก็ว่างใช่ FC ก็ว่างแต่ว่า FC ย้อนดูลิเกไหมคิดถึงลิเกแล้วสิพี่น้ำเพราะว่าแล้วมันรู้สึกไม่ปกติใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม บ้านวันนี้ไม่ทำผิดหวังครับครับผมไม่ทำผิดหวังแน่นอนครับ100%สวัสดีคุณน้ำเตยด้วยนะครับผม ทุกคนครับเดี๋ยวผม หาชุดให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ผม ว่าผมคุยกับ คือผมอ่ะตัดชุดมา2ตัวทุกคนผมตัดชุดมา2ตัวก็คือจะมีสีขาวกับ สีเหลืองนะครับผมที่จะทำมาใส่ที่งานไหว้ครูนะครับก็เลยให้มีพี่ๆเนี่ยเขาแนะนำให้เปิด donate ค่าชุดนะครับค่าชุดสีเหลืองค่าชุดก็คือหมายถึงค่าคิตตันชุดที่ใส่ในชุดสีเหลืองนะครับที่จะใส่งานไหว้ครูตอนนี้ผมได้ส่งร้านเย็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เขาอ่ะคือยอดมันอยู่ที่70,000 บาท แล้วก็กำลัง donate อยู่ในด้อมอยู่นะครับใครที่อยากที่จะ donate ค่าชุดนะครับก็สามารถที่จะ โอนเข้าที่เลขบัญชีได้เลยคนละ100 200รวมกันมาได้หมดเลยนะครับผม รับทุกธนาคารครับรับทุกธนาคาร โอนเข้ามาในด้อมได้เลยนะครับผมก็หรือว่าโอนมาส่วนตัวก็ได้นะครับผม ไม่มีลิเกไหนต้องโดน10 ล้อใช่ผมถึงบอกแล้วว่า ผมถึงบอกแล้วสวัสดีคุณหนูเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนูเล็กสวัสดีครับ สวัสดีครับอยากเข้ากลุ่มงานไหว้ครูดูตรงนี้ครับที่ไปเข้าที่เพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเลยครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมานะครับผม ทำไปเข้าที่เพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมาคุณจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้ในทันทีเลยครับ สวัสดีคุณไม้ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งดูไม่เบื่อขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ครูแม่ครูสวัสดีครับ แม่ครู donate ค่าชุดสีเหลืองหรือยังแม่ แนทเปิดค่าชุดแล้วแม่ออกช่องมีมหาดีโอ้ยขอบคุณครับแล้วก็ในด้อมแนทออยด้วยนะครับแนทออยคอยรักก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับเมื่อวานนี้เปิดวันแรกเข้ามา500-600ท่านแล้วนะครับผมนะครับ ก็คือซื้อกลุ่มปิดอ่ะมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือต่อให้วันนั้นที่ผมแสดงกันอ่ะ หนึ่งใบเทาแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครูขอบคุณครับขอบคุณครับคือ ในวัน โดเนทค่าชุด โดเนทค่าชุดแต่ไม่อยู่ในด้อมทำไงคะเดี๋ยวโอนเข้าที่เลขบัญชีได้เลยครับพี่ปุ้ยอยุธยาครับโอนเข้าที่เลขบัญชีเนี่ยได้เลยครับ สวัสดีครับ รอไปดูงานแม่ครูนะครับพี่แนทได้เลยครับผม เอ้าน้องเป็นไรทำไมน้องเศร้าๆเหนื่อยละมั้ง อีกสองน้องพักผ่อนอยู่ครับแต่ว่าน้องนุ่นน่ะวันนี้น้องนุ่นไปงานร้องเพลง แล้ววันที่2 3ซื้อที่เพจไหนครับเอาวันนี้ก่อนแล้วกันครับเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนทีละเพจเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงครับเดี๋ยวหลายๆท่านจะงงนะครับ เห็นไหมพอไม่มีลิเกดูก็เหงากันใช่ไหมนะอ่ะน้องแนทไม่ปักเลขบัญชีละครับอ่ะได้เลยครับผมอ่ะทุกคนวันนี้นะครับผมไม่ได้มา donate รางวัล ไม่ได้มา donate รางวัลของงานพรุ่งนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวงานพรุ่งนี้หรือว่าไงก็ตามก็จะไม่ได้เปิด donate อะไรมากนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิด donate ชุด donate ชุด donate ค่าคิตตันชุดสีเหลืองแล้วกันนะครับผมแล้วก็พอได้ใช่ไหมพอได้ใช่ป่ะทุกคนฟังนะพอได้ปุ๊บผมจะไปทำเป็นพวงมาลัยแล้วกันติดในงานไหว้ครูนะครับในวันแรกวันคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็จะเขียนว่าโปรเจกต์ชุดสีเหลืองนะครับผม โปรเจกต์ชุดสีเหลืองนะครับทุกคนจะได้เห็นเงินของทุกคนแล้วก็เห็นรางวัลของทุกคนที่ทุกคนให้มานะครับ แล้วก็ย้ำนะครับใครที่ทักไปในกลุ่มปิดแล้วคุณโอนเงินเสร็จแล้วรอนะครับไม่ต้องซักซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าคุณทักซ้ำอ่ะ ข้อความคุณมันจะไปอยู่ด้านท้ายสุด นะครับผม สวัสดีครับต้าละมุนสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับ ตั้งว่าโปรเจกต์ ชุด แต่ก่อนนะจะพอปะ อ่ะพอด้วย one two three เขียนเลยครับผมเขียนไปแล้วครับว่าโปรเจกต์ ชุดนะครับผม โปรเจกต์ชุดนะแล้วทุกคนเชื่อเปล่าว่าเนี่ยทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย1,200คนอ่ะ คนละ100อ่ะจบ จริง คนละ100คือได้ครบเลยแล้วเดี๋ยวผมไปทำเป็นพวงมาลัยพวงใหญ่ๆไปติดที่งานไหว้ครู และเขียนว่าโปรเจกต์ชุดโอนไป5ใบแดงแล้วครับบัญชีนะขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ครับทุกคนครับผมตั้งอย่างนี้เลย นี่ครับ โปรเจกต์ชุดนะครับโอนเข้าที่เลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับผมคนละ100 200อ่ะโอนได้เลยนะครับแค่คนละ100ก็ได้ นะครับผมชุดสีเหลือง นะครับชุดสีเหลือง ยอดมันอยู่ที่ 70,000 นะครับมาดูซิว่าวันนี้มันจะพอที่จะไปถึงไหมนะครับผมถ้าไปถึงก็คือเดี๋ยวทำพวงมาลัยของทุกคนเลยแล้วเขียนว่าโปรเจกต์ชุดเหลืองนะครับแล้วก็เอาลอง แล้วเปิดนะครับผม สวัสดีครับคุณสู่สวัสดีครับสวัสดีคุณพอสตอรี่ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณบัตครับผม ขอบคุณครับ100แรกมา100แรกมาแล้วนะ มาแล้วนะ100แรกมาแล้วนะทุกคนผมว่ามันไปถึงว่ะผมว่ามันได้ว่ะผมว่าได้สวัสดีคุณพี่พัชรินครับผมว่าได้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 ใครนอนอยู่ครับมีใครล่ะครับให้ดูเลยครับไม่มีแล้วครับเนี่ย เห็นใครครับติ้งไปแล้วครับเสร็จพอครับขอบคุณครับคุณพีชใครล่ะครับที่นอนเจเจครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคนที่โอนมา 1,000 บาทด้วยครับผมใครเอ่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> วันนี้เป็นวันแนทว่างครับเป็นวันแนทว่างน้องแนทสุขสันต์วันลอยกระทงครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับขอบคุณพี่ตาต้านะครับผม สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ฝากโปรเจกต์ชุดแนทไปด้วยนะครับเป็นโปรเจกต์ชุดสีเหลืองนะครับที่แนทจะไปใส่ในงานไหว้ครูนะครับยอดมัน 70,000 นะทุกคนตอนนี้มันเพิ่งได้แค่6เอ้ย เท่าไหร่อะ11,600แต่ก็ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนช่วยๆกันนะครับและผมเชื่อว่า ถ้าพลังรักจากทุกคนในวันนี้แค่คนละ100อ่ะครบแน่นอน นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำเป็นพวงมาลัยไปติดที่งานไหว้ครูเขียนได้ใหญ่เลยว่าโปรเจกต์ชุดสีเหลืองนะครับจากพี่น้องชาว TikTok ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติ๊งมาด้วยนะครับมาคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแนทอะทำสองตัวแนททำขอบคุณคุณมัมครับแนททำสองตัวแล้วก็ แนททำสีเหลืองกับสีขาวแต่ว่าสีขาวอะคนก็จะบอกให้เปิดเหมือนกันแต่ว่าแนทเกรงใจทุกคนแนทก็เลยบอกว่าเอองั้นก็แนทเปิดแค่ชุดเดียวแล้วกันอีกชุดหนึ่งอะเดี๋ยวแนทจัดการเองก็เลยมาฝากทุกคนแค่ชุดเดียวนะครับโปรเจกต์ชุดเดียว วันนี้น้องเติ้ลด้วยวันนี้พี่อยู่บ้านน้องชายพี่ได้ใช้ชีวิตพี่ได้พักผ่อนนะครับผมติ๊งไปแล้วครับขอบคุณพี่กัญญาด้วยครับขอบคุณครับ มาทุกคน แค่คนละ100 บาทคือจบเลยทุกคน คนละ1ใบแดงอะคนละ1ใบแดงโปรเจกต์ชุดนี้จะจบได้ในทันทีเลย เพราะว่าเรามี 1,100 คนใช่ป่ะ คนละ1ใบแดงโปรเจกต์ชุดจะจบได้ทันที